สร้างตำนานกันไม่พักเลยนะครับผมตำนานลืมสลับแอคนั่นเองนะครับ ก็ขออนุญาตหยิบยืมข้อมูลจากช่อง Support บี พี มาเล่าสู่กันฟังนะฮะ ก็คลิปนี้เนี่ยออกมาสักพักแล้วแหละ แต่ว่าแอดก็ไม่ได้ทำไปนะฮะ วันนี้รู้สึกว่าคิดถึงน้องจังเลยมาเมาส์อะไรดีนะ ก็เลยหยิบเรื่องนี้มานะฮะ ก็คือจะเห็นได้ว่าทั้งสองคลิปเนี่ยก็เป็นคลิปเดียวกันนี่แหละ When I'm with you กันไปนะฮะแหมสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าเอ้ยสอง account นี้ไม่เหมือนกันนะฮะ ก็ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยลงในช่องลิซ่าครับผมช่องหลักของน้องนี่แหละ สักพักอ้าวลบครับ แล้วก็อัพคลิปขึ้นมาใหม่นะ ไปลงในช่องราวนั่นเองนะฮะแหมแอนนี้แอดบอกได้ไหมครับว่าแอดมินเนี่ยเป็นคนเดียวกันแน่นอน <laughs> ถ้าลืมสลับแอคแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแอดมินคนเดียวกันแน่นอนนะฮะ คือต้องบอกว่าในส่วนของลิซ่าเนี่ยก็จะไว้ลงของตัวเองคนเดียวแบบเดียวๆเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องแบบล้วนๆเนี่ยไม่มีอย่างอื่นมาเกี่ยวข้องเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในส่วนของราวเนี่ยก็จะมีเรื่องของงานของอะไรเข้ามาด้วยเนาะ แล้วก็จะมีคลิปที่เขาเรียกว่าแตกต่างกันออกไปนิดนึง คือน้องแบ่งค่อนข้างชัดเจนนะครับในส่วนของช่องส่วนตัวกับช่องของราวนะฮะช่องของบริษัทของน้องเนี่ยก็ต้องบอกว่าแอบลืมสลับแอคนะครับเป็นตำนานบทใหม่เกิดขึ้นนะฮะก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงลืมสลับนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือแอดคิดว่าในส่วนของน้องเองเนี่ยน่าจะเขาเรียกว่ายังไงอะมี account ของตัวเองในทุกแพลตฟอร์มอยู่แล้วแหละเวลานั่นก็สามารถที่จะแบบอัพทุกอย่างที่อยากอัพลงไปด้วยตัวเองได้เลยเนาะเราคิดว่าก็น่าจะมีแอดมินสักคนในการดูแลหรือเปล่านะฮะอันนี้ไม่รู้หลังบ้านน้องเลยใครรู้ข้อมูลอะไรยังไงก็บอกกันได้นะส่วนสถานที่ที่เห็นในคลิปนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากๆฮะเพราะว่าแอดไปดูข้อมูลมานะครับแต่ว่าแอดออกเสียงไม่ถูกอะทุกคนอ่านว่ายงมาแลนด์หรือเปล่าใครที่ออกเสียงเก่งก็บอกแอดกันหน่อยนะฮะยองมาแลนด์ยงมาแลนด์อะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งที่นี่เป็นสวนสนุกร้างเล็กๆนะครับผมแล้วก็ตั้งอยู่ในประเทศเกาหลีใต้นั่นเองนะครับแล้วก็มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับถึงปี สองพันสิบเอ็ด นะครับแล้วก็กลายเป็นสวนสนุกร้างไปนะฮะก็อยู่ในกรุงโซลนี่แหละ แอดก็แอบไปดูรูปมานะฮะแอบหลอนบางๆเหมือนกันนะครับอันนี้ถ้าเราแบบว่าไม่ได้ไปถ่ายงาน หรืออะไรเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยก็ดูน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะแอดขึ้นรูปให้ทุกคนดูอยู่นะฮะก็บอกว่าแอดไม่รู้ว่าน้องเนี่ยไปถ่ายงานอะไรที่นั่นนะครับแต่ว่าคิดว่าถ้าเป็นธีมประมาณนี้น่าสนใจแน่นอนนะครับเพราะว่าโอ้โหสวนสนุกร้างนี่เราจะเห็นกันได้บ่อยๆเป็นพวกหนังซอมบี้บ้างหรือว่าอาจจะเป็นหนังแนวที่แบบไล่ล่าอะไรแบบนี้ก็เห็นเยอะอยู่นะฮะก็ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยไปถ่ายงานประเภทไหนประมาณไหนแต่ส่วนตัวคิดว่าเป็น location ที่น่าสนใจมากๆฮะเออ อ่าแอดแอดเพิ่งเลื่อนมาเห็นชื่อภาษาไทยภาษาไทยลงว่ายงมาแลนด์นะฮะแปลว่าเมื่อกี้แอดออกเสียงผิดทั้งหมดเลยนะฮะอ่ะก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะฮะมีใครเคยไปเที่ยวไหมยงมาแลนด์เนี่ยเออแอดว่ามันดูสวยดีนะฮะถึงแม้ว่ามันจะเป็นสวนสนุกรกร้างก็ตามแต่นะแต่มันก็ดูสวยอะเออไม่รู้ทำไมแอดรู้สึกอย่างนั้นนะน้องก็น่าจะคิดเหมือนกันแหละว่ามันจ้าบอะน้องเลยไปถ่ายงานที่นั่นนะฮะอ่ะก็มาเมาส์เล่าสู่กันฟังประมาณนี้ครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคน